หาร้านข้าวกินก่อน ร้านไหนดีเนาะ คลองมันไปใช่ไหม
คลองมันอยู่ตรงโน้นอ่ะแต่ถ้าเดินถ้าเราเดินไปโน้นเรื่อยๆมันก็จะไปต้นคลองแล้ววนกลับมาไง
แถวคลองมันจะมีร้านหมูเกาหลีไง
เดินไปก็ได้ ติด
หนาวไม่ได้ใส่ตัวเนี้ยตัวนี้หนาว
ก็ หลังจากเดิน เมื่อยโคตรๆ หาอะไรกินไม่ได้ มาตายที่ มินิมาร์ทละ ใส่ต้องอีกหน่อยนะ ไม่พอ ลองดูโอ้อาหารเกาหลีหากินยากครับ หากินยากมากๆ หรือเราเรื่องมากก็ไม่รู้